พี่ พี่
ครับ
พี่ซื้อมาทำไมหลายตัวเนี่ย
มันมีสามตัวทั้งหมดจะมีสามตัว
โอ้โห
อันนี้จะเป็นตัวละเอียดนะฮะตัวตั้งวงล้อ อันนี้ก็จะมีตัววัดด้วยเป็น
เดี๋ยวอธิบายก่อน อันเนี้ยมันคือที่ตั้งวงล้อถูกไหม
ใช่
แล้วก็ไอ้เครื่องเนี้ยก็คือตั้งจบเลยใช่ไหม
อันนี้ก็จบครับตั้งอยู่นี่ก็จบ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนั้นก็ไม่ต้องถอดยาง
อ่ะฮะ
มันจะมีตัวที่ไม่ต้องถอดยางอยู่ตัวนี้
มีอีกตัว
ใช่ แล้วก็มีตัวนี้คุณปู่คุณปู่นี่คือคุณปู่
อ๋อ โอ้ เอ้า
คุณปู่นี่คือตัวละเอียด
ดึกดำบรรพ์มาก
อันนี้ก็คือจับกลางแล้วเนาะแล้วก็จับกลางแล้วเราจะเอาไปทำกับคุณปู่ คุณปู่จะละเอียด เพราะว่าคุณปู่จะถูกกันกับล้อแบบนี้ล้ออลูแบบนี้
อ่า
อันนี้ก็ของคุณปู่จะถูกกันแบบนี้ครับ จากนั้นเราได้กลางมาแล้วเราก็จะมาจับ ด้วยไม้วัดกลางนะนี่อย่างเงี้ยว่ามันเท่ากันทั้งสองข้างหรือเปล่า แบบนี้นี่ อันนี้ก็โอเค ถือว่าเท่ากันนะ จากนั้นก็มาหาคุณปู่ คุณปู่นี่จะจับเสียง จับเสียงได้ดี
อ๋อไหนขอดูใกล้ๆ
นี่ไง
ตรงไหนอะจับเสียง
จับเสียงก็คือ เพราะว่าเขาเป็นล้ออลูริมเบรกไง ถ้าคาร์บอนก็เป็นตัวนั้น
อ๋อนี่
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็คือ
คือ
อันนี้ตัวที่จะ ทำให้เราปั้นกลมได้ ดึงกลมได้
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้
จะเล่าให้ฟังว่าจากนั้นเราก็ตั้งอย่างเงี้ยตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นตะปูเป็นเหล็กที่ตั้งไว้นะถ้าเกิดว่ามันก็จะเสียงแบบนี้
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับ อันนี้ใช้ระบบเสียงเรา
อือฮึ
ใช้ระบบสัมผัสแบบเสียงนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะเล่าให้ฟังว่า ล้อนะเราตั้งสายได้
อือฮึ
ตั้งสายนี้ให้มันตรงได้ สายซ้ายสายขวานี่ให้มันตรงได้อย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้หน้าที่สำคัญก็คือตัวนี้คือตัวบังคับให้ซี่เนี่ย มันเท่ากันทุกซี่ มันก็คือตัวนี้ครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะติดอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ลองดู ลองดูนี่
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
แต่อย่างนี้แสดงว่ามันดึงเกินอย่างนี้ต้องปล่อยนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าอย่างนี้ต้องปล่อย ถ้าเป็นอย่างนี้ปล่อย ปล่อยออกมาเลย อย่างนี้ปล่อยออกมาเลย ปล่อยมาเลย เงี้ย เนี่ย
อ๋อหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วหนูจะอธิบายเป็นภาษาหนูให้ฟังนะ
อืม
อันเนี้ยคือตัวเวลาที่เราจะมาจับว่าให้ตั้งค่าตัวล้อเนี่ยให้มันตรงไม่สายถูกไหมแต่อันเนี้ย
ซ้ายขวา
แต่ตัวเนี้ยมันจะใช้ในการวัดความกลมของวงล้อเพื่อที่เราจะได้ปรับซี่ให้ล้อแต่ละช่วงเนี่ยมันกลมเท่ากันถูกต้องไหม
ของล้อ ใช่ การดึง
อ่าทีนี้
การปล่อย
skill การทำงานของอันเนี้ยคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าล้อมันกลมหรือไม่กลมหรือส่วนไหนที่มันกลมหรือไม่กลมเราก็ต้องใช้การฟังเสียง
มีการดึงการปล่อยใช่ ไม่กลม ต้องเสียง
ที่ล้อมันกระทบกับไอ้นี่
ใช่เสียงสัมผัส เสียงสัมผัสอย่างเงี้ยฮะถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่า
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันตึงเกินไป เนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมีช่องว่างนะ เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีช่องว่างครับ
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อถ้าดูใกล้ๆมันก็จะเห็นช่องว่าง
ใช่แล้วก็ซี่พวกนี้ที่มันเป็นช่องว่างเนี่ย มันจะมีผลกับข้างนี้เสมอ
อืม ก็เหมือนกับว่าถ้าเราตั้งข้างหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ถ้าคนขึ้น วงล้อไม่เป็นเนี่ยก็คือดึงอย่างเดียว
อืม
กูดึงอย่างเดียวเลย <laughs> กู
อ๋อ
ดึงให้เข้าอย่างเดียวไม่ได้ อย่างนี้หมายความว่าต้องปล่อยออกครับ ในช่วงนี้ต้องปล่อยออกทั้งหมดเลย ช่วงที่มันเป็นช่องว่างครับ เดี๋ยวมันก็จะมีผลกับช่วงนี้ครับช่วงที่มันติดเนี่ยมันก็จะพอดีกัน
อ๋อ
แล้วก็จะค่อยค่อยๆปั้นแล้วด้วยค้อนตัวนี้
อ๋อต้องมีค้อนด้วย
ใช่ค้อนตัวนี้ก็จะไปแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีปล่อย
อ๋อ อันนี้
มีดึงมีปล่อยมีดึงมีปล่อยมีดึงแล้วแต่ครับก็ความชำนาญแล้วแต่ประสบการณ์เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่อยู่กับคุณปู่มานานก็เพราะ skill นี้ <laughs> ที่ช่วยให้ตั้งล้อให้ลูกค้าได้
ใช่ อันนี้คุณปู่ <laughs> คุณปู่ คุณปู่ล้ออลู
กลมแล้วก็
ได้มาตรฐานใช่
ได้ค่าที่มาตรฐานอ่ะฮะอันนี้สอนไหมคะรับสอนไหมคะ
รับสอนแต่มีคนมาเรียนแล้วแต่เรียนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันยากไง
<laughs>
มันต้องใช้ประสบการณ์ในการแบบทีละนิดอ่ะ การขึ้นซี่อย่างเงี้ยการขันซี่อย่างเงี้ยก็ต้องขันให้เท่ากัน
อือฮึ
ใช้เวลานานมันต้องขันทีละรอบรอบละรอบละรอบเท่ากันหมดทุกอันจนกว่าจะได้มันตรงจากตรงนั้นเนาะจะ
อ๋อ อ่าฮะ
มันตรงมันไม่สายซ้ายสายขวาเนาะ
อือฮึ
แล้วค่อยมาจับกลมอยู่ตรงนี้
อืม
พอจับกลมตรงนี้ก็คือการปล่อยดึงปล่อยดึงปล่อยดึงมันก็จะปล่อยดึงปล่อยดึงปล่อยดึง
อืม อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนไปอีก
ก็ด้วยค้อนตัวนี้ ปล่อยดึงด้วยค้อนตัวนี้ <laughs> จนกว่ามันจะเท่ากัน
ก็นี่ไงที่พี่เคยไปทุบล้อเขานี่ไงที่ดังเป็นคลิปไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งก็อย่างนี้
<laughs> มันก็มีเทคนิคนะฮะ
อืมโอเคค่ะก็ฝากไว้นะคะเทคนิคคุณปู่ของปั่นให้ไกลไปให้ถึงไบซิเคิล
มันเป็นแบบนี้นะครับ งานขึ้นวงล้อ250 บาท เล่าให้ฟังหน่อยว่ายากขนาดไหน
<laughs>
จะให้ขึ้นมาตรฐานเป็นมาตรฐานนะยากด้วยนะ
ขึ้น ขึ้นราคาให้เดี๋ยวลูกค้าเป็น299 เอา
ใช้เครื่องมือเยอะมากเลยครับใช้เครื่องมือไม่ใช่น้อยเยอะมากเลย
โอเคค่ะก็ไปต่อเคสนี้กัน